ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับอยู่อำเภอกาบเชิงครับทางบ้านก็มีฐานะยากจนพ่อแม่ก็ทำนาผมมาทำงานที่สมุทรปราการตั้งแต่ปี 2536 ก็มาอยู่โรงงานนี้โรงงานเดียวเลยครับไม่ได้ย้ายไปไหนเมื่อก่อนขบวนการสหภาพแรงงานกำลังบูมเนาะเขาก็ชวนผมมาสมัครเป็นสมาชิกเรียกร้องค่าจ้างเรียกร้องสวัสดิการให้คนงานได้อะไรเงี้ยถ้ารวมกันเยอะๆจะให้มีอำนาจต่อรองกับนายจ้างมาพี่ๆเขาก็จะพาไปยื่นข้อเรียกร้องไปทำเนียบรัฐบาลไปยื่นหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมเลยก็คือเราไปร่วมผลักดันกฎหมายประกันสังคมพอเขาจะออกกฎหมายให้ประกันสังคมบังคับใช้เนี่ยมันต้องภาคการเมืองเท่านั้นคนงานยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพสิทธิในการรวมตัวกันความปลอดภัยในการทำงานการถูกเลิกจ้างความมั่นคงในการทำงานพอมารัฐประหารปี 57 ยิ่งหนักกว่าเดิมผมมาร่วมกับอนาคตใหม่ตั้งแต่ยังไม่ได้จดจัดตั้งพรรคตอนนั้นพี่ติ่งพี่ต๋อมเนี่ยมาชวนแรงงานคุยเรื่องการจัดตั้งพรรคการเมืองเรามานั่งคุยกันไหมเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เคยคุยกันตลอดแล้วว่ากรรมกรควรมีพรรคการเมืองเพราะเรารู้ว่าการเมืองมันกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายก็มีผู้แทนจากแรงงานไปร่วมจดจัดตั้งพรรคเราเห็นรูปแบบว่ามันสามารถที่จะทำประโยชน์เพื่อประเทศและเพื่อขบวนการแรงงานได้ของอนาคตใหม่เนี่ยเขามาชวนเราคุยตั้งแต่แรกเลยว่ามาร่วมทำร่วมกันผมช่วยงานสสวันวิภาไม้สนเวลาลูกจ้างคนงานมีปัญหาก็จะมอบหมายให้ผมไปช่วยผมได้รับเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่มีการจัดสรรกันก็ได้เป็นประธานเครือข่ายผู้ใช้แรงงานการเข้าร่วมกับอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลผมว่ามันมีผลดีนะปัญหาที่พวกเราเคยพูดมานานสังคมเอามาพูดมากขึ้นเรียกว่ามีความหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นเรื่องรัฐสวัสดิการไม่เฉพาะอนาคตใหม่แล้วตอนนี้หลายพรรคเลยได้พูดถึงเรื่องพวกนี้ครับสหภาพแรงงานกับพรรคนี่มีรูปแบบลักษณะคล้ายกันนะรวมตัวได้เงินค่าสมาชิกก็มาเป็นเงินกองกลางในการบริหารจัดการสมาชิกเนี่ยมีส่วนร่วมในการนำเสนอนู่นนี่นั่นร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาพรรคก้าวไกลยังเป็นความหวังของผมอยู่ ถ้าพรรคก้าวไกลได้รับเลือกตั้ง และมีโอกาสได้จัดตั้งเป็นรัฐบาลจะแก้ปัญหาของผู้ใช้แรงงานอย่างพวกผมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆผมเสียค่าบำรุงอยู่ 2-3 แห่งนะค่าบำรุงสหภาพแรงงานของผมผมเสียค่าบำรุงให้กับสหภาพคนทำงานผมเสียค่าบำรุงให้กับพรรคก้าวไกลปีละ200ผมเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพแรงงานผมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคก้าวไกล200 บาทน้อยมาก ต่อปีแต่มีความหมายครับมีผู้แทนไปพูดปัญหาปากท้องของพวกผมปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนในสภาไปตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีอะไรแบบนี้แทนพวกผมได้เงิน200 บาทมันนิดเดียวสำหรับผมการที่จะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งมันไม่สามารถได้มาง่ายๆโดยเฉพาะมันที่มันเป็นผลประโยชน์ที่เราออกไปเรียกร้องชุมนุมคัดค้านการทำรัฐประหารแล้วหลังจากนั้นมาเกิดเหตุการณ์ปี 53 หลังจากนั้นในสังคมคนรับรู้เรื่องสถานการณ์ การเมืองในประเทศนี้ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ นะครับสุดท้ายปี 63 น้องๆนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวชุมนุม นี่ก็คือผลพวงสืบเนื่องมาจากการต่อสู้ ตั้งแต่ปี 53 หรือก่อนปี 53 ด้วย
พรรคก้าวไกล คืออนาคตของเราทุกคน เพราะอำนาจต้องเป็นของประชาชน พร้อมสู้พร้อมชนกับต้นต่อปัญหา พรรค ก้าวไกล